สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง JoJo ชาแนลเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเป็น พอกไลคี ON STAG GAIM นะครับผม QC นะครับ โอเคนะฮะ ก็เพิ่งหายหน้าหายตาไปนานเลยนะครับผม ก็ไปจัดมานะครับนี่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม จะเป็นรูปของมาเลือกไกมุนะครับผม นี่เลย สวิตช์มันไม่มีสวิตช์เปิดปิดนะครับผมมันให้กดเลย นี่ครับลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ด้านข้าง ปุ่มเสียงอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มกดตรงนี้ ด้านบนกดเล่นไม่ได้นะครับ ด้านข้าง ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ไปเรียบๆนิดหน่อยนะครับ ด้านหลังก็จะมีเอาไว้สแกนเล่นกับตู้เกมที่ญี่ปุ่นครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใส่ถ่าน 2A 2 ก้อนนะครับ LC4 2 ก้อนนั่นแหละนะโอเคนะครับ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปมาสค์ไรเดอร์ไกมุครับนี่ครับ สัญลักษณ์ของมาสค์ไรเดอร์ไกมุนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของเขากันเลย
Juicy. Gaimu's ability. Zero One Driver. Warrior. Changing Dive.
Sengoku warriors who dance magnificently.
Shut Riser. Changing Dive.
Sengoku warriors who dance magnificently.
Metsubo Jinrai Dotnet. Changing Dive.
Sengoku warriors who dance magnificently.
Juicy.
ครับก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปในวันนี้ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และโปรดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ